มาถึงหอแล้วเดี๋ยวต้องเข้าไปรายงานตัว
เนี่ยดูชื่อ
อ๋ออ่านรายชื่อ ต้องมารายงานตัวอ๋อนี่บรรยากาศด้านล่างของหอ อันนี้บริเวณด้านล่างหอจะมีที่นั่งน่าจะเป็นที่นั่งของผู้ปกครองเวลามารอพบบุตรหลานละมั้ง อ๋อจะมีอาจารย์ดูแลหออยู่ด้านล่าง อันนี้รายชื่อคนที่มาเยี่ยมแน่ๆเลยคนที่มาติดต่อ ของเด็กใหม่ปีหนึ่งหมดเลยหรือว่ามีปีสองปีสามด้วยอะคะ
มีรุ่นพี่อยู่ด้วยค่ะ
อ๋อมีรุ่นพี่ดูแลน้องด้วยแต่ส่วนใหญ่จะเป็นน้องใหม่ใช่ไหมคะปีหนึ่งที่เข้ามาเพิ่มเยอะ
ส่วนใหญ่จะ รับเป็น เด็กปีหนึ่ง
อ๋อให้สำรวจของในห้องก่อนเหรอคะว่ามีอะไรชำรุดบ้าง คุณพ่อเข้ามาดูลูก
ปีหนึ่ง ตอนจบเทอมนี่อีกแม่
ยิ่งแล้ว บริเวณประตูหอเข้ามา ติดต่อเนี่ยก็คือ อาจจะดูเหมือนโล่งๆใครเข้ามาติดต่อ พี่รปภ.หรืออาจารย์ก็ได้นะคะแต่เมื่อถึงจุดที่จะขึ้นบันไดตึกเนี่ยค่ะเขามีระบบสแกนนิ้วค่ะ ระบบสแกนนิ้วเพื่อความปลอดภัยนี่ พี่นายจะชวนแม่เดินขึ้นไปดูห้องก่อนใช่ไหมลูกชั้น4ใช่ไหม สแกนนิ้วผ่านเข้ามาแล้วนะคะเวลาเป็นจริง แต่วันนี้อนุโลมค่ะคือผู้ปกครอง ผู้ชายผู้หญิงขึ้นได้มาช่วย อ๋อพ่อเรียก ใช่ใช่ขึ้นได้บอกวันนี้ให้ขึ้นไปช่วยได้ผู้ชายก็ขึ้นได้
แล้วเราไปดูกันเลย
ก็คือวันนี้อนุโลมให้ขึ้นไปช่วยขนของได้
อ๋อไปดูก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าค่อยมาขนทีเดียวเลย
ใช่ใช่ก็ลูกเลยชวน
ว่าขนของไปทีเดียว
พ่อรอขนของทีเดียวแต่ลูกก็ให้ขึ้นไปดู
คือเราไม่ต้องดูก็แต่มั้งยังไงก็ต้องพักอยู่แล้วไง
ใช่
ยังไงก็ต้องนอน
<laughs>
ขึ้นไปดูทำไมอ่ะ เออขนไปเลย
อย่างนั้นขนเลยดีกว่า ตอนนี้เรากำลังจะ กลับไปที่รถเพื่อขนของขึ้นไปนะคะเพราะว่า เดินขึ้นเดินลงไปดูหลายรอบไม่ไหวค่ะชั้น4แน่ คุณพ่อก็เลยว่าขนของเลยดีกว่า บรรยากาศร่มรื่นมากมช.นี่เปิดมานานหลายสิบปีไงคะต้นไม้ต้นใหญ่ วิวทิวทัศน์ดีเพราะอยู่ทางขึ้นดอยสุเทพ ที่จอดรถก็กว้างสะดวก
เพื่อนที่จะมาอยู่ด้วยเหรอ
ห้องน้องนายังไม่มีใครมานะพี่เขาบอกว่าห้องน้องนามาคนแรกเลย ขนของกันไปแล้วจ้าพ่อลูก นั้นหนูหิ้วถุงไหม อ๋อหนูหิ้วถุงอันนี้มาเดี๋ยวแม่หิ้วพัดลมให้เอง
ไม่อยากจับตัวข้างล่าง
อ๋อไหวเหรอลูกไหว แข็งแรงมากลูกสาวฉัน ห้องพี่น่าจะอยู่ปีกทางขวาหรือปีกทางซ้ายเนาะ ระวังเหยียบสายไฟนะ มันหล่นลงมา อ๋อเขามีกล่องส่งพัสดุเต็มเลย ระวังเหยียบสายสะดุดล้มนะลูก ถึงบอกไงลูกอยู่ตั้งชั้น 4แต่ละวันจะไหวไหมนะ อ๋อแสดงว่ามีคนอาจจะดูแผนที่มาแล้วล่วงหน้าว่าหอนี้อยู่ใกล้คณะวิทยาศาสตร์เขาก็เลยแย่งจองหอนี้กันเยอะเลย พ่อหนักใช่ไหมพ่อหนัก
เมื่อย
แล้วเอาของนี้วางไว้ข้างบนแล้วหิ้วคนละข้างไหมล่ะ
อยู่ชั้นสองชั้นสามใช่ไหม
นี่ขึ้นชั้น3แล้วอีกชั้นหนึ่งฮึบฮึบ
ชั้นสุดท้ายเลยมั้ง
ใช่ เพราะตึกมี4ชั้น กลัวพี่นาเหยียบสายปลั๊กไฟจังเลย
นี่เลยนะ
ตึกไปทางไหนลูก
เสร็จแล้ว
นู่นด้านนู้นด้านนู้นนี่ อ้าว
ห้องเบอร์อะไร ห้องหมายเลขอะไร
อ๋อนี่ไง เราไม่รู้จะได้ขึ้นบันไดนี้เนาะ บันไดตึกด้านหลังเมื่อกี้เราขึ้นจากตึกด้านหน้า
มันหมุนยังไงอะ
นี่บริเวณหอพักมีบันไดหนีไฟด้วยค่ะ
ห้องเล็กมากเลยอ่ะ
ก็ รุ่นพี่เมื่อปีที่แล้วคงจะเขียนไว้นะ
แล้วพี่ดา
อุ้ยแต่ระเบียงห้องพี่อันดาอยู่ติดกับทางเดินเลย คนแอบ
เราจะมีตู้ไว้สองใบ
ปีนเข้าได้เลย
วางไม่ได้พี่ดา
ห้องพักนะคะเนื่องจากว่าหอนี้เป็นหอที่เขาเรียกว่าหอเก่าค่ะ
ต้องเอาลังออก
คือสร้างมานานแล้ว บังเอิญว่าหอที่เพิ่งสร้างใหม่อะ ทันสมัยไฮโซมีแอร์แต่แย่งไม่ทันค่ะ เพราะคนแย่งเยอะมาก คือนิสิตใหม่ส่วนใหญ่จะดูข่าวดู YouTube แล้วรู้ว่ามีหอสร้างใหม่ ก็เลยแย่งกันกดกันแบบไวมาก ลูกสาวแย่งไม่ทันค่ะ
แม่เอาเป็นเราไปด้วย
แล้วเขาน่าจะทำความสะอาดไปให้แล้วแหละเพราะดูสะอาดเอี่ยมเลย เราก็ปูผ้าได้เลยใช่ไหมลูก
เดี๋ยว แต่มีดอกเดียวอ่ะ
เขาให้คนละ
คนละดอกไงมี3คนคนละดอก
ก็ไปเอากระป๋อง
ไหนนี่ ทางขึ้นบันไดมีสองทางก็คือ อันนี้ทางด้านหลังหอพัก ลูกเราอยู่ใกล้ด้านหลังจริงๆต้องขึ้นด้านนี้ แต่เมื่อกี้เราไปขึ้นด้านหน้าหอพักไง เราเป็นขึ้นบันไดด้านหน้าหอพัก อันนี้ลงด้านหลังพี่ลงด้านหลังก็ได้สำรวจ ทางด้านหลัง เขาเดินไปสำรวจห้องน้ำ อ๋อห้องน้ำอยู่ตรงกลางระหว่างตึกซ้ายตึกกลางตึกขวา ที่มันเชื่อมต่อกันหมด อ๋ออันนี้เป็นบริเวณจุดซักผ้าสำหรับนิสิตที่เขาจะ ซักกันเองนะคะ ทางมาห้องน้ำจะมีระเบียงออกมาถ่าย ทางหน้าตึกได้ ถัดจากห้องซักล้างนะคะ จะเป็นห้องน้ำค่ะ น่าจะทำความสะอาดไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ดูสะอาดสะอ้าน เกลี้ยงนะคะ นี่ค่ะ ห้องอาบน้ำในแต่ละชั้นนะคะ แต่ละชั้นก็จะมีห้องน้ำ ห้องอาบน้ำ แล้วก็ที่ซักผ้า อยู่ในแต่ละชั้นนะคะ ปัญหาคือลูกสาวบอกว่า ห้องน้ำเป็นสุขภัณฑ์แบบนี้ไม่ชอบ ชอบชักโครก <laughs> เลยบอกถ้างั้นปีหน้าต้องแย่งหอใหม่ให้ได้ ปีนี้ไม่ทันละ อ๋อ มีคนเปิดน้ำทิ้งไว้เราช่วยปิดค่ะ ใช้แรงนิดหน่อย ห้องอาบน้ำมีฝักบัวมีราวตากผ้าก็โอเคค่ะ ก็ถือว่าไม่ได้สบายจนเกินไป แต่ก็ไม่ได้ลำบากจนเกินไป ก็ต้องฝึกความอดทนกันนิดนึง จะได้โตมาเป็นผู้ใหญ่ที่ มีคุณภาพผ่านร้อนผ่านหนาวมาพอสมควร อ้อ ห้องนี้มีน้ำอุ่นด้วย มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะคะ ห้องนี้ช่วงหน้าหนาวคงโดนแย่งกันน่าดู ค่ะ บริเวณ ชั้น4นะคะ นี่คือ1ชั้น เดี๋ยวเราช่วยปิดไฟก่อนดีกว่านะ เพราะว่าเขาจะเปิดไว้ให้ตั้งแต่เมื่อเช้ามืดที่มีคนเริ่มเข้าหอพักตั้งแต่เช้ามืดเขาเลยเปิดไฟทิ้งไว้ เราปิดให้เขาละกัน ออกจากห้องน้ำมานะคะ เราก็จะผ่านนี่บริเวณที่เป็นหิ้งพระ แล้วก็น่าจะเป็นจุดที่ เด็กๆนักศึกษานะคะมาไหว้ขอพร เพราะว่ามีช้าง แก้บนกันเพียบเลยค่ะ แล้วถ้าเดินต่อไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้อาจจะมืดนิดนึงเป็นช่วงระหว่างห้องกับห้อง ที่แสงแดดส่องมาไม่ค่อยถึงนะคะ เอ๊ะ น่าจะเป็น ห้องที่ติดแอร์แล้วแน่เลย เพราะเหมือนมีท่อ ความร้อนหรือเปล่าเนี่ย แล้วก็พอออกมาด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นทางขึ้นบันไดที่ขึ้นมาจากหอพักด้านหน้าที่มี อาจารย์หอกับพี่รปภ.นะคะ คอยเฝ้าอยู่ด้านล่าง แล้วก็ห้ามหนุ่มๆอยู่ในหอพักนี้เกินเวลา2ทุ่มนะคะ ก่อน2ทุ่มก็อาจจะแวะมาคุยมาส่งมา อ่านหนังสือมาติวอะไรกันข้างล่างได้ แต่ห้ามขึ้นบนหอพัก แต่พอถึง2ทุ่มเนี่ย ถึงแม้ข้างล่างก็ห้ามอยู่ สุภาพบุรุษคือต้องออกค่ะ เมื่อกี้เราเดินมาจากปีกตึกด้านหลังนะคะ ตอนนี้เราเดินมาที่ ปีกทางด้านหน้า ปีกทางด้านหน้าก็มีห้องน้ำต่างหากอ๋อโอเคค่ะแสดงว่าเขามีห้องน้ำอยู่ โซนปีกด้านซ้ายกับปีกด้านขวามีห้องน้ำกับห้องซักผ้าเนี่ยอยู่สองด้านจะได้ไม่ต้องแย่งกันมากเพราะว่าถ้าขืนมีห้องแค่ ห้องเดียวนะคงแย่งกันน่าดู อ๋อโอเคอันนี้คือปีกด้านหน้าเขาก็มีห้องน้ำ ให้อยู่เหมือนกันนะคะ เดินออกระเบียงด้านหน้าตึกก็จะมาเจอกับบริเวณ ด้านหน้าหอพักค่ะนี่ค่ะ ด้านหน้าหอพักหญิงนะคะ ไว้แวนจอดรถไว้หลังต้นไม้ใต้ที่จอดใต้หลังคาที่จอดรถด้านหน้านั้นค่ะ อยู่ติดถนนเลย มีกล้องวงจรปิดด้วยโอ้อย่างนี้โอเคเลย มีกล้องวงจรปิดทุกระยะทางเดินนะคะปลอดภัยแน่มีเราเตอร์ Wi-Fi นะคะให้บริการระหว่างทางเดินไปปีกด้านหลังนะคะก็มองเห็นวิว ด้านหน้าหอพักติดกับถนนค่ะยูฮู
อยู่ร้อนมา
<laughs> จากห้องของลูกสาวนะคะ เดินมาทางด้านในสุดของตึกก็พบห้องน้ำอีกจุดนึงค่ะอ๋อแล้วไปมีห้องน้ำ3จุดนะคะนึกว่ามีแค่2จุด นึกว่ามีแค่ช่วงตรงกลางตึกด้านหน้ากับด้านหลังที่แท้ ด้านท้ายสุดของหอพักก็มีห้องน้ำอีกจุดนึงค่ะ ดีจังเลย เดินมาสุดทางเดินนะคะก็จะเจอ ระเบียงนะคะที่มองไปนอกระเบียงเนี่ย ก็จะเห็นด้านหน้าของหอพักนะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับลานจอดรถ ส่วนด้านข้างของหอพักหญิงนะคะก็จะติดถนนที่ จะข้ามฟากไปหอพักหญิงกับหอพักชายฝั่งด้านนู้นนะคะ ฝั่งนู้นจะมีหอพักหญิงหอพักชายเพียบเลยค่ะแล้วก็ตรงไปก็จะเป็นสระว่ายน้ำแล้วก็ลานกีฬาของ มหาวิทยาลัยนะคะอยู่หลังต้นไม้ ฝั่งตรงข้ามของหอพักที่น้องอันนาอยู่ก็จะเป็นหอพักหญิงอีก 3-4 ตึกอะค่ะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกันทางด้านนู้นนะคะแล้วด้านหลังหอพักหญิงนี้ก็จะเป็นหอพักชายอีก 3-4 ตึกค่ะ นี่บริเวณด้านหลังหอพักนะคะด้านหลังหอพักก็มีระเบียง ทางนี้อีกทางหนึ่งนี่ด้านหลังหอพักก็จะมองเห็นด้านนู้นนะคะตรงข้ามเนี่ย ฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะคะจะเป็นหอพักชายนะคะ หอพักชายแล้วก็ด้านนี้นะคะ ด้านหลังตรงนี้จะเป็นอาคารเรียนด้านหลังต้นไม้เนี่ยเป็นอาคารเรียนที่ เป็นคณะวิทยาศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นตึกเคมีฟิสิกส์จุลชีวะนะคะ อยู่บริเวณด้านหลังอาคารหอพักเลยใกล้เลย ถือว่าโชคดีนะอยู่ใกล้บันไดทางขึ้นหอพัก ทางปีกหลังนะคะ และใกล้ทางออกฉุกเฉินด้วย หน้าห้องมีเราเตอร์ Wi-Fi ด้วย
งั้นเอาไปออกใส่ตู้
อ๋อ เสื้อผ้า3 ตู
แล้วพอได้เอาลังลงไว้ไปเกียจเดินขึ้นมาเอาอีก
้ โต๊ะเขียนหนังสือทำการบ้านโต๊ะหนังสือ คุณพ่อที่น่ารักช่วยปูผ้าที่นอนให้ลูกนี่ ทำให้ลูกหมดเลยค่ะสีชมพู
ต้องซื้อเข็มขัดมาแน่น
คนละล็อกไฟอ่านหนังสือคนละ
ตอนนี้กำลังเก็บของเข้าตู้แล้วครับได้ตู้ล็อกนู้นเตียงอันนี้เตียงมีนอน3 คน
ก็คือแต่ละคนมี ปลั๊กไฟคนละตัวแล้วก็ต่อพ่วงเอาเอง
มีปลั๊กไฟคนละตัว กำลังเอาของเข้าตู้
นี่แต่พี่นาโชคดีรุ่นพี่คนเก่าเขาทำนี่ไว้ให้หลงที่แขวนอะไรสักอย่างเนี่ยสองอัน มีที่แขวนสองอัน มีที่แขวนสองอันแล้วก็อันนั้นที่แขวนไว้ก่อน ลองเช็คไฟในห้องซิเห็นพี่บอกให้ลองเช็คซิว่าไฟติดหรือเปล่า
ไฟข้างหน้าติด
เขาบอกถ้าไหนเสียไม่ดีให้รีบบอกจะได้ซ่อม
พี่ดาจะนอนเลยไหมหรือยังไงหรือจะไปนอนกับพ่อกับแม่ก่อนวันนี้ ไม่ถึงแล้วแต่พี่ดาเลย หรือจะให้พ่อ
ก็คือความหมายถ้าพ่อแม่รับไปนอนเขาก็นอน แต่ถ้าไม่รับนอนเขาก็อยู่หอ
เพราะว่าจะหาที่นอนแถวๆนี้แหละ
ว่าทำไมไฟเขาติดไม่ลงเปิดขึ้นนะเขามาดูติดเลย
แล้วปลั๊กพ่วงมีไหม ไอพี่ดา เพราะต้อง
นี่ไงไฟพี่นาเสียของเขาติดสว่างหมดของพี่นา ทำไมมันติดแค่อันเดียว
เขาทำบังไว้ก็ดี
ใช่เหรอ
เออ
ทำบังเลย เหรอ เพื่ออะไร มันเหมือนเอากระดาษสอดเข้าไปบังค่ะมันเปิดขึ้นมา
ใช่
มันมีเงาเงาแบบ แต่มันเป็นเงาเงาครึ่งบังแต่อันนี้ไม่มีเงา อันนี้เป็นสว่างทั้งอันเลยนะ อันนี้สว่างทั้งอันแต่อันนี้เงาแบบว่าให้แสงมันลงจากข้างล่างไม่ให้สาดไปข้างใน แต่อันนี้คือแสงสว่างทั้งสองด้านอันนี้เหมือนเขาบังให้ลงจาก หนังสือเขา เดี๋ยวเราลองว่าถ้าเราปิด สมมติถ้าเราปิดประตูมันจะมืดไหมตรงโต๊ะหนังสือ
ไม่มืดหรอก
โอ้ยมันปิด
ไม่มืดหรอกมันมีไฟตรงนี้อีกดวงหนึ่ง
ไม่ไฟที่โต๊ะอ่านหนังสือนะ
โอเค นี่ก่อนนะครับ